ทุกคำถามมีเวลาตอบแค่หนึ่งนาที แล้ว
คืออันนี้
เท่านั้นเลยเหรอเป๊ะเป๊ะ
อันนี้ลืม
เป๊ะพอมันพูดอันนี้จบอะเวลามันเพิ่งผ่านไปแค่สิบวิแล้ว
เลยเหรอ
สัมภาษณ์เสร็จก็คือน้ำตาจะไหลแล้วโทรหาอาจารย์
อืม
bye bye
<laughs> คิดว่าไม่ได้
คิดว่าไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
พบกับ
เย่
ต้องแนะนำตัวอีกไหมเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าเราจะเจอกันบ่อย
อืม พบกับเราอีกแล้ว
พบกับเราอีกแล้วอ่ะฝาก
พี่มินพี่มิวนะคะ InterBooster วันนี้เราอยู่กับพี่โอ๊ต
พี่โอ๊ต
โอ๊ต
อ่ะฝากพี่โอ๊ตแนะนำตัวนิดนึงนะคะตอนนี้ไปไหนถึงไหนแล้ว
เรียนจบอะไรมาแล้วแล้วมาเรียนต่ออะไรอีกแล้วตอนนี้
ทุกคนน่าจะเคยเห็นโอ๊ตแหละ โอเค โอ๊ตเอ่อจบมาจาก บี บี เอ จุฬาแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ Imperial College ครับ
อืม
จบ บี บี เอ Major อะไรตอนนั้น
ตอนนั้นโอ๊ตเรียน Marketing
แล้วตอนนี้ที่มาต่อ
แล้วก็ตอนนี้ก็เรียน Marketing ที่ Imperial แต่
อ่า
อืม
ว่ามันก็จะต่างกันนิดนึง
อ่าเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาให้พี่โอ๊ตเล่าให้ฟังเนาะว่าแล้วมันต่างกันยังไงแล้วเอาตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าแบบ
ใช่
เตรียมตัวสอบเข้ายังไงเพราะว่า Imperial มันเป็น
มหาลัยที่เข้ายากมากๆคือหลายๆคนที่จบจุฬามายื่น
ใช่
Imperial ก็ไม่ติด
อืม
<laughs> แล้วของพี่โอ๊ตก็คือไม่เคยมีประสบการณ์ทำงานมาก่อน
แต่นี่ เออจบปุ๊บต่อปั๊บ
แต่ว่ายื่นปุ๊บเออแล้วคือมันติดเลยอันนี้น่าศึกษา
เขามีประวัติอะไรเขาสัมภาษณ์ยังไงเขายื่นคะแนนเท่าไหร่ถึงได้
เออ ซึ่งจริงๆเรารู้แบบคร่าวๆเราก็รู้มันแบบมันโหด
เออ
มากเหมือนกันเดี๋ยวขอฝากพี่โอ๊ตเล่านิดนึงก่อนละกันว่า
ตอนนู้น
ตอนเอ่อตอนก่อนที่จะยื่นอ่ะเรามีเล็งๆที่ไหนไว้บ้างแล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกที่นี่
ที่ เออ อืม
อืม สิ่งแรกที่โอ๊ตเลือกเลยก็คืออยากได้อะไรที่มันยาก
อืม
พอรู้สึกว่า เวลาเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันยากๆรู้สึกว่าทุกครั้งที่จบมาแล้วมันเก่งขึ้น
อ
อืม
ืม
อืม อย่างเช่นตอนที่เราเราอยู่เตรียมใช่ไหมเรารู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนเก่งแล้วมันทำให้เราเก่งขึ้นไปด้วยเพราะเหมือน
อืม
อืม
เราต้องแบบถีบตัวเองตามเขาให้ทัน
อืม
โอ๊ตก็เลยเหมือนตอนแรกไปดูใน คิว เอส World ก่อนว่า top สิบมหาลัยของโลกอะมีอะไรบ้างแล้วก็
อ่า
อืม
ตัดอันที่อยู่อเมริกาออกเพราะไม่อยากไปอเมริกา
อืม
ทำไมอ่ะถามนิดนึง
เพราะว่า
มันสองปีหรือเปล่า
เออมันสองปีด้วยแล้วเราก็รู้สึกชอบยุโรปมากกว่า
อืม อ่า
อืม
อืม แล้วตอนนั้นที่พอดู top สิบแล้วมันเหลืออะไรบ้าง
Oxford Cambridge
อืม
Imperial ยู ซี แอล
ที่อยู่อังกฤษ
ที่อยู่อังกฤษ
อืม
อ่า
แล้ว Oxford Cambridge ก็คือไม่มีที่อยากเรียน
ไม่มี เหมือนโปรแกรมด้าน
อ๋อ
marketing อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ แล้ว ยู ซี แอล ก็เหมือนไม่มีคณะที่โอ๊ตอยากเรียน ก็เลยเหลือแค่
อืม
Imperial อันเดียว
อ
อ๋อโอืเค
ม
ก็เลยเอาที่นี่เลยมุ่งมั่นแล้ว
ก็เลยคิดว่าเอาวะ
อืมแต่ว่าตอนยื่นจริงๆคือส่ง paper ไปกี่ที่อ่ะ
โอ๊ตส่งไปห้าที่เลยเพราะกลัวไม่ติด
อืมอืม
อืม มีอะไรบ้างตอนนั้นพอจำได้ไหม
มี Imperial อันหนึ่งแล้วโอ๊ตยื่น Manchester
อืม
อืม
Warwick
อืม
Bayes Business School
อืมอืม
อืม
แล้วก็
เค ซี แอล
เอะเออ เค ซี แอล
อืมซึ่งจริงๆก็คือในใจอยากได้ Imperial ที่สุดถูกปะอืม
ใช่เพราะว่า
Imperial มันชื่อชื่อมันสวยมาก
ชื่อเออรู้สึกว่าชื่อมันสวยอะแล้วคือเหมือนจริงๆโอรู้จัก
อืม
เค ซี แอล ก่อน Imperial
ก่อนอืม
อืม
แต่ว่า เค ซี แอล อะเขามี Digital Marketing แล้ว
อืม
อืม
เรารู้สึกว่าไม่ได้อยากเรียน Digital Marketing ขนาดนั้นเพราะเราอยากเรียนอะไรที่มันแบบว่ากว้างกว่านั้น
อืม
อ
อื
อื
ื
ม
ม
ม
แล้วของ Imperial นี่เขาอ่ะอันนั้นมัน digital marketing แล้วอันนี้มันมันมันมีอะไรก่อนหน้า marketing ปะ
มันคือ strategic marketing
อืม
ขอคำอธิบายอีกนิดนึงเพราะว่าชื่อสวยมากแต่ฟังก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไร
ชื่อมันดูเก๋ไหม ก็คือมันสอนให้เราไปดูภาพใหญ่ว่าเราจะใช้ strategy ยังไง ไปทำให้บริษัทมันเติบโต แล้วมันใหญ่ขึ้นเป็นการมองภาพกว้าง ไม่ได้ดูแค่ว่าเราจะทำคอนเทนต์ยังไง เราจะเหมือน optimize เว็บยังไงแบบ
อืม
เอส
อืมอืม
อี โอ หรืออะไรแต่เหมือนเป็นการดูภาพรวมเลยว่าเราควรที่จะไปใน direction เนี้ยมันถึงจะแบบมีกำไรสูงสุดให้กับบริษัท
อืม อืม
อืม
เหมือนเป็นผอของ marketing ที่แบบว่าวาง direction
เป็นผอ ใช่ใช่ใช่
อ่าอ่า
เอ่อแล้วเดี๋ยวที่เหลือเขาจะไปแยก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 กันต่อใช่
ใช
อืม
ไหม่
คือส่วนตัวเพราะว่ารู้จักคนที่เรียน Digital Marketing เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยสนใจเหมือนกัน แล้วก็พอมา เค ซี แอล แล้วก็ได้เห็นโปรไฟล์ของคนที่เข้า Digital Marketing
อืม
คือหลายๆคนจะออกมาแนวเป็นแบบเรียนนิเทศ
อืมอืม
อืม
เรียนอะไรพวกนี้มา แต่พอของโอ๊ตเรียนจบแบบ
อืม
บี บี เอ อะไรเงี้ยคือเข้า
แล้วมา marketing มามาก่อนแล้วไงก่อนหน้านี้ใช่ไหม
เออ ซึ่งก็เลยเข้าใจว่า อ๋อ strategic marketing มันอาจจะดูเข้ากับ
อืม
แนวทางเรามากกว่านิดนึง
ใช่เพราะคือโอ๊ตอะเป็นคนที่ <laughs> ถ้าให้ทำแบบพวกครีเอทีฟหรือสร้างคอนเทนต์หรืออะไรที่มันต้องใช้แบบความคิดสร้างสรรค์หน่อยแบบมากๆอะงาน art
อ่า
อืม
อะไรเงี้ยไม่ได้เลย
อ่า
อื
อ่า
มมันเป็นที่แนวคนแหละเนาะ
รู้สึกว่า ชอบคิดเลข
เอ
อ่
มากกว่า เอ
อ
า
อ
เอา marketing ก็คิดเลขด้วยเหรอเนี่ยเดี๋ยวมาดู
มันเป็นมันเป็น เอ็ม เอส ซี ใช่ไหม
มันเป็น เอ็น เอ็ม ซี
เออฉะนั้นก็จะมีเลขด้วยนิดนึงอ่ะใครสนใจอยากเข้าเดี๋ยวมาฟังเล่าต่อ
อืม อืม โอเคอ่ะแล้วก็เลือกได้แล้วว่าจะเอาที่นี่แล้วตอนนั้นมันต้องยื่นอะไรบ้างจำได้ไหมคะแนนอะไรเกรดเท่าไหร่แล้วเอกสารอะไรบ้างที่เข้า Imperial
ตอนนั้นหลักๆเลยก็จะมี เอส โอ พี แล้วก็มี จี พี เอ ก็คือโอ๊ตยื่นตั้งแต่ตอนปีสี่เทอมหนึ่งก็คือจะยื่นไปห้าเทอมก่อน
อืม
แล้วบอกเขาว่าเออเนี่ยฉันจะจบแน่ๆแล้วฉัน
อืม อืม
expect ว่าฉันน่าจะได้แบบเกรดหนึ่งนะ
อืม
อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ขอ reference จากอาจารย์สองคน
อืม
อืม
แล้วก็มีพวกคะแนน ielts อะไรเงี้ยก็คือคล้ายๆกับมหาลัยอื่น
อืม
ทั่วไป
เลย
อืม
อืม
แต่สิ่งที่โอรู้สึกว่า Imperial มันไม่เหมือนที่อื่นก็คือต้องมี career goal ที่ชัดเจน แล้วเหมือนบอกเขาว่าเราอยากเป็นเนี่ยแล้วเราต้องมี skill อะไร เราต้องพัฒนาตรงไหน แล้วเรามี step อะไรที่จะทำให้ไปถึงจุดที่เราต้องการได้ในอนาคต
อืมซึ่งอันนี้จะอยู่ใน
อืม
เอส โอ พี ป่ะ
ไม่อยู่
เรื่องตรงนี้เอาไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่ เพราะว่าเขาจะมีเป็น section อีกอันนึงแยกออกมาเลย
อ๋
อืม
แบบใหญ่มาก
อ คือโดยเฉพาะ
ม
โดยเฉพาะอันนี้เลย
คำถามแบบนี้เลย
อืม
แล้วจริงๆแล้วเขา require เกรดไหมว่าขั้นต่ำต้องเท่าไหร่
ถ้าเป็นที่อังกฤษเนาะเขาจะบอกว่าเอาสองจุดหนึ่ง
สองจุดหนึ่ง
สองจุดหนึ่งอังกฤษ
แล้วมันเท่ากับสองจุดหนึ่งที่ไทยปะ
ก็คือ ไม่สองจุดหนึ่งอังกฤษมันจะประมาณเกียรติสองที่ไทย
อ๋อ ก็
อืม
อันนี้คือขั้นต่ำ
ต้องแบบ สามจุด
สามจุดสองห้า
สามจุดสองห้าโอเค อันนี้ขั้นต่ำซึ่งก็อาจจะไม่ติด
อืม
เออแต่ตอนนั้นแล้วตอนนั้นโอ๊ตโอ๊ตยื่นเท่าไหร่ไป
ตอนนั้นเกรดห้าเทอมบดมันสามจุดหกอ่ะ มันเหมือนคาบเส้นอาเกรดหนึ่งพอดีคือ
อืมอืมอืม
อืม
ตอนนั้นก็คิดไว้แล้วว่าเทอมสุดท้ายอ่ะคงคงไม่ต่ำไปกว่านี้แหละ
อื
อ่า
อืม
ม
โอเค ก็ยื่นเข้าด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง แล้วคะแนน ielts ใช่ไหม ตอนนั้นก็ต้องสอบใหม่ถูกป่ะ เพราะว่ามันเรียนจบมาสี่ปีแล้วอืม
สอบ อืม
ยื่นคะแนนเท่าไหร่ไปตอนนั้น
ยื่นแปด
แปดจุด
อืม
แปดจุดศูนย์
ศูนย์ อืม
ใช่
ก็คือผ่านเกณฑ์เขาทุกอย่างไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม โอเค
อืม
แล้วที่สำคัญคือยังมี เอส โอ พี อันนั้นเขาให้
อันนั้น
เขียนอะไร
ปกติ เอส โอ พี มันก็จะแค่กระดาษ เอสี่กว่าๆเองถูกปะ
แนะนำตัวเหรอ
ใช่คือตอนแรกเราก็คิดอย่างนั้น
อืม
เพราะว่าคือโอ๊ตอะเป็นคนที่เหมือนจะเตรียมเอกสารทุกอย่างก่อน แล้วค่อยไปสร้างแอปพลิเคชันทีเดียว เพราะตอนนั้นเรากะว่า เออเดี๋ยวเราเตรียมอะไรเสร็จแล้วเราจะได้อัพลงทีเดียวแล้วส่งไปเลยอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
อืม
แต่พอไปเปิดจริงแล้วเขาบอกว่า สองพันห้าร้อย characters
Characters ไม่ใช่ word อืม
แล้วก็ include space ด้วยอ่ะ
รวมเว้นวรรคแล้วด้วย
คือเอาจริงๆคือน้อยคำม
เออ
น้อยมาก
าก
ซึ่งน้อยไม่ได้แปลว่าง่ายนะคะทุกคน
สุดท้าย
ๆน้อยแปลว่ายากมากเออ
มันยาก คือเห็นเราก็ตกใจ เพราะว่า คือตอนนั้นนะไปลองพิมพ์ดู รู้สึกว่ามันได้ประมาณสองร้อยกว่าคำ
หกร้อย เฮ้ยจริงปะเนี่ย
สองสามร้อยคำเพราะว่ามันมี space ไงพี่มิ
อ่
ว้า
น
า
นึกว่าจะแบบสักห้าร้อยหกร้อยคำไม่
ไม่ไม่ถึงไม่ถึง
สองร้อยนี่น้อยมากเลยนะ
แต่ถ้าสมมติว่าสมมติคำที่พี่มินใช้มันยาวใช่ปะมันก็ได้คำเดียว
อืม
อ่าเข้าใจโหดมาก
อืม โหดมาก
จนอยากรู้เลยว่าเขียนอะไรไป <laughs> จำได้ปะ
เขียนอะไรไป
จำได้ จริง ๆ ตอนนั้นก็มีไปปรึกษาคนอื่นแต่ว่าคือโอ๊ตทำเผื่อยื่นมหาลัยอื่นด้วย
อืม
ก็เหมือนไปถามเขามาว่าเออปกติแล้วมันเขียนอะไรบ้าง ก็จะมีทำไมเราถึงอยากเรียนที่นี่
อืม
แล้วทำไมต้องเป็นมหาลัยนี้
อืม
อืม
ทำไมเป็นมหาลัยอื่นไม่ได้
อืม
อืม
แค่นี้เลยคือมันก็หมดคำแล้วอะ
สองร้อยคำเอ้ยเออ
อืม
อืม
ประมาณสองร้อยคำ
แต่ฟังดูเป็นคำถามทั่วไปมากเลยแต่น่าจะตอบยากที่จะแบบให้ดู stand out อะ
เออ
ใช่ เพราะว่าตอนนั้นคือต้องคิดเยอะมากๆ เพราะเราต้องคิดว่าทุกประโยคที่เราเขียนลงไปอะมันต้อง add value ให้กับตัวเราเอง
อืม
อืม
ใช้เวลากับตรงนี้สองร้อยคำนี้นานเท่าไหร่คะ
เอาจริงๆว่าพี่มินคือโอจะบอกว่า process ในการเตรียม อี เอส โอ พี อะไรพวกเนี้ยกับ career goal อะไรต่างๆอ่ะ
อืม
โอทำอยู่ประมาณ คืออาจจะเวอร์นะสามเดือน เ
อืม
อืม
พราะว่าตอนนั้นคือเปิดเทอมด้วยไง ก็
อ่า
อืม
คิดว่าวันนี้เหนื่อยไม่ทำวันนี้อารมณ์ดีค่อยมาเขียน
อืม
อ่า
จะได้เหมือนเอา
ค่อยๆคิดไปค่อยๆเกลา
อ่า
ดีที่สุดที่เรา
อ่
อืม
จะ
า
จะได้ของวัน
อ่า
อืม
อืม
มันทำแล้วมันก็ต้องแก้แล้วก็ทำแล้ว
ใช
เออก็
ก็แก้ไป
่
เลยทำตอนอารมณ์ดี
เรื่อยๆ โอเค อ่าประมาณสามเดือน
อืม
มันมี เอส โอ พี แล้วมันมี career ที่โอ๊ตเขียนมันมี
ใช่ มันแยกกัน
มันแยกกัน แต่
อืม
อืม
มันมีแค่สองสองอันนี้ใช่ป่ะที่ต้องเขียน
อุ้ยมันเยอะมากเลยอะพี่มิวคือคำถามที่ต้องตอบมันเป็นสิบ
เอาเหรอ เอาเหรอโอเค
อืมอืมอืม
อืม
แต่ว่าเราให้เราให้ค่ามุ่งค่าไปที่ก้อนใหญ่ที่สุดก็คือ
ถาม
career ใช่ไหม
career เยอะมากเพราะ มันมีต้องบอกไว้เลยว่าแบบตำแหน่งที่ต้องการ
Career goal โห
เราอยากทำงานแบบไหนบริษัทประมาณไหนมีอะไรดีที่เขาต้องจ้างเราอยู่
อืม
อืมอืม
ตอนเนี้ย แล้วมีอะไรที่ต้องพัฒนาอีกแล้วทำยังไงถึงจะพัฒนาได้
อืม
อืม
ซึ่งตอนนั้นตอบไปว่าอยากจะไปทำอาชีพอะไรต่อ เพราะว่าเราเพิ่งจบ จริงๆยังไม่จบเลยตอนนี้ยื่นอ่ะ
เออ เออ
คือด้วยความที่ว่ามันเป็น strategic marketing เราก็เขียนไปว่าอยากทำงาน consult
อืม
อืม
พอรู้สึกว่ามันดูเป็นอะไรที่กว้างดีแล้วมันน่าจะเหมือนตรงจริตกับเรามากที่สุด
อืม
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 ด้วยตอนนั้นก็เลยเหมือนใส่ไปเลยฉันอยากเป็น consult ในบริษัทอะไรก็ว่าไป
อืม
อืม
บอกบอกชื่อบริษัทด้วย
อืม อืมใช่ก็คือคือโอ๊ตพยายามแบบว่า
ก็ต้องใส่ อืม specific
specific มากที่สุดคือให้เขาเห็นว่าฉันมี
ที่สุดที่เป็นได้
goal ที่ชัดเจนนะ
อ่าแต่หลายๆคนที่เข้าไปเรียนนี้ก็น่าจะตอบ consult เหมือนเหมือนกันว่าเพราะว่าถ้าฟังแนว strategic marketing รู้ไม่รู้กันก็รู้สึกว่าเออก็น่าจะเป็นแนว
อืม
consult แล้วอะไรที่เราคิดว่าแบบเราใส่ความเป็นตัวเราลงไปแล้วแบบมัน stand out
อ๋ออันนี้ดีมากเลยเพราะว่าคือโอ๊ตได้แอบจับ sense มหาลัยได้ว่าคือรู้สึกว่าพอมหาลัยเขามันดังใช่ปะ
อ่า
อืม
เขาเหมือนต้องการคนที่ไปเป็นแบบ future leaders
อ่
อืม
เพราะว่าสิ่งเนี้ยมันจะทำให้มหาลัยเขามันดีขึ้นไปอีก
า
มีชื่อเสียง
อ่า อ่า
เออ
หาชื่อเสียงให้มหาลัยหน่อย
ใช่อะไรประมาณนี้เราก็เลยมองว่าอ่าถ้าฉันจบแล้วอ่ะอยากทำให้ตัวเองหมายถึงว่าไต่เต้าไปอยู่ในจุดที่สามารถสร้าง impact ที่ดีกับสังคมได้โดยใช้ marketing
อืม
เพราะอย่างตอนนั้นคือโอ๊ตเขียนไปประมาณว่าเนี่ยเธอรู้ไหมว่าทำไมอาหารไทยมันถึงดัง
อืมอืม
เพราะจริงๆแล้วมันก็คือ marketing ที่เหมือนเราทำไปหรือ
อืม
ทำไมวงการ K-pop เกาหลีมันถึงดังแล้วเป็น soft power ประเทศเขาได้จริงๆมันก็คือ
อืม
marketing activity
อืม
อืมอืม
อย่างหนึ่งที่มันแต่มันทำในสเกลที่เป็นระดับประเทศโอ๊ตก็เลยมองว่า
อืม อยากทำตรงเนี้ย
อ่าที่ฉันอยากทำบ้างก็เลยมาเขียนไปว่าฉันเนี่ยจะทำให้อาหารไทยอีกสิบชนิดมันดังเหมือนผัดไทยและต้มยำกุ้ง
อืม อืมอืม
อืม
อืมอะไรประมาณเนี้ย
อ่าก็คิดว่าน่าจะเป็นคำตอบที่ค่อนข้าง unique นะหมายถึงว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะตอบมาแบบแนวอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม เออ
อืม
เออ
และเหมือนจับทางมหาลัยถูกด้วยว่าเขาต้องการอะไรจากเราไม่ใช่ว่าเราไปเอาจากเขามาอย่างเดียว
อ่า
ใช่
อืม
เอาจริงๆโอ๊ตรู้สึกว่า Imperial มันเป็นมหาลัยที่ค่อนข้างจะแบบวิทยาศาสตร์เนาะเพราะว่าตอนแรกเขาแรกเริ่มเดิมทีมันเป็นแบบสาย
อืม
STEM แบบวิศวะอะไรเงี้ยหมอ
หมอ
อืม
เราก็เลยเหมือนจะแสดงให้เขาเห็นว่าอย่าง Imperial อยู่เนี่ยฉันอยู่เนี่ยแต่เรามีจุดตรงกลางร่วมกัน
อืม
อืม
ก็คือก็เลยบอกไปว่าจริงๆแล้วฉันน่ะเป็นคนที่มีทักษะการคิดวิเคราะห์และสนใจเรื่องเทคโนโลยีพอสมควร
อ่า
อื
อืม
มอันนี้ก็คือจับแนวมหาลัยอีก
คือจับแนวมหาลัยแหละว่าเขาน่าจะแบบจริตอย่างเงี้ยน่าจะ
อ่า
อืม
อืม
ตรงโจทย์เขานะอะไรเงี้ย
อืม
Imperial จริงๆเขาค่อนข้างเน้นแล้วดังเรื่องเทคโนโลยีด้วยปะ
มากคือรู้สึกว่าอย่างตอนเรียนที่ไทยเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะเน้นเรื่องเทคโนโลยีมากเท่ากับตอนเนี้ยที่เรียนอยู่
อืม
คือเหมือนเขาพยายามที่จะเราต้องมองไปข้างหน้าว่าเทรนด์โลกมันจะเป็นยังไง
อืม
อืม
แล้วเหมือนสอน สอนให้ใช้เทคโนโลยีต่างๆอย่างเช่นตอนนี้ Chat จี พี ที มันก็จะมีหลาย ๆ ที่ที่รู้สึกว่า Chat จี พี ที คือสิ่งที่ไม่ดี
อืม
แต่อาจารย์ที่มหาลัยก็คือบอกก็มันมีเราใช้ไปเลย แต่ใช้ให้มันถูก
embrace มาก
อืม
อืม ใช้ให้มันถูกและสอนใช้ด้วย
อื
ๆว้า
ม
ว
อืม
ดีมากเลย
คือหมายถึงว่าทำ essay ส่งก็ใช้ Chat จี พี ที ได้
ควรเขาแบบแนะนำให้ใช้
ว้าว เปิดกว้าง
ดีจังเลยอ่ะไม่ต้อง
ใช
อืม
่
มานั่งระแวงว่าแบบจะโดนจับได้ไหมเนี่ยถ้าฉันใช้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสนับสนุนการใช้เทคโนโลยี
<laughs> อืม ซึ่งถูกต้อง เพราะเทรนด์มันมา
ใช่
ใช่ก็มันมีอยู่แล้วอะทำไมเราจะต้องไปแบบต่อต้านมันด้วย
แล้วอะเออ จริง
เออ
แต่แบบน้องฝั่งอย่างนี้คือจริงๆมันมีที่ที่ต่อต้านเนาะ
อืม
หลายที่หลายที่อืมแล้ว
มันก็มี
อันนี้เราได้ดูเทรนด์กว้างๆแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการเจาะไปใน essay ว่าพี่โอ๊ตเขียนอะไรจริงๆข้างใน เดี๋ยวอาจจะขอมุบมิบไว้สำหรับคนในแล้วกันเนาะ เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวที่พี่โอ๊ตเขาเขียน แล้วก็ถ้าใครที่เรียนกับ
อืม
InterBooster ก็อาจจะทักพี่เพื่อให้เปิดคลิปรีวิวตรงนี้ได้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเขียนอะไรไปอย่างละเอียดเนาะ พี่โอ๊ตจะมาแชร์ให้ฟัง
มีสัมภาษณ์ปะมีสอบสัมปะ
มีจำได้ว่าตอนสัมภาษณ์เสร็จก็คือน้ำตาจะไหล
อืม
ด้วยความ
แล้ว เราก็คือปิดคอมกรี๊ดอยู่ในบ้าน <laughs> จนต้องแบบโทรไปหาแม่แล้วโทรหาอาจารย์ที่เหมือนส่งจดหมายให้ว่าแบบ bye bye
<laughs> คิดว่าไม่ได้
<laughs> คิดว่าไม่ได้
ทำไมอ่ะ
คือตอนแรกเราก็คิดว่าอ่ะอันดับแรกแน่ๆ คือทุกมหาลัยเขาถ้ามีสัมภาษณ์เขาต้องให้แนะนำตัวอยู่แล้ว อันนี้คือแนะนำทุกคนเลยว่าไม่ว่าจะไปสมัครงานหรืออะไรก็ตามอ่ะคือท่องบทแนะนำตัวเองไปเลย
อืม
อืม
เพราะยังไงมันก็ได้ใช้อยู่แล้ว คือเหมือนทำให้มันดี
อืม
ที่สุดเพราะตรงนี้เราเตรียมได้เนาะ
ที่สุด พอตรงนี้เราเตรียมได้ อันนั้นก็ไม่มีปัญหา
อ่า
อืม
แล้วมันก็จะมีคำถามเกี่ยวกับ Marketing
อืม
ซึ่งอันนี้ก็คือเราคือเราก็เรียน Marketing มาอยู่แล้ว แล้วก็อ่ะโอเค
อืม
วัดความรู้ทั่วไปก่อน เพราะว่าคือโอ๊ตบอกเขาไปไงว่าโอ๊ตเป็นเด็ก Marketing
อ่า
อืม
อืม
คือจริงๆ มันก็ไม่ได้มีแค่เด็ก Marketing ที่มาเรียนเพราะเพื่อน
อืมอืม
อืม
ในห้องอ่ะ ก็คือเป็นเด็กวิศวะเคมี
อืม
อืม
เออแล้วก็บางคนก็เรียน Finance บางคนเรียน
รัฐศาสตร์
รัฐศาสตร์
อืม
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 กว้างมากอยู่เออ
กว้างมาก
อืม
อ่ะ วัดความรู้เนี่ยไม่เท่าไหร่ พอรู้สึกว่ามันตอบได้อยู่แล้วอะเพราะเราเคยเรียนมา
อืม เออ
ตอนนั้นเหมือน
จำจำได้ไหมเจอคำถามเลย
เหมือนแค่เป็นว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะ launch a product เขาใช้คำว่าไปที่ untapped market ซึ่งตอนนั้นโอ๊ตไม่รู้ว่า untapped แปลว่าอะไร โอ๊ตก็เลยเดาไปว่าน่าจะเป็นตลาดใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมา
อืม อืมอืมอืม ใช่ใช่
อ่า
อืม
เหมือนเขาให้เราเสนอ strategy เหรอ
เสนอไอเดียว่ามันมีstep อะไรที่ต้องทำบ้าง
อ๋อ
ว้า
อืม
วแล้วตอบประมาณไหนก็ฟังดูกว้างมากเลยตอบอะไรก็ได้เลยอ่ะ
ก็คือ เออ มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า market research อยู่
อ่าอ่าคิดเหมือนกัน
อ่าอ่า
เออ
เลยเว็บในหัวต้อง research ก่อนเออ
อันดับแรกต้องแน่ๆ เพราะเหมือนโอ๊ตก็เหมือนตอบไปประมาณว่า เราเหมือนต้องรู้ว่าคนต้องการอะไร
อืม
เหมือนต้องรู้ว่าสิ่งที่เราจะขายคือสิ่งที่เขาต้องการด้วย เพราะไม่งั้นถ้าเขาไม่ต้องการของดียังไงเขาก็ไม่ซื้อ
อืม อ่า
อืมอืม
อืม ประมาณนี้ เพราะว่า ทุกคำถามมีเวลาตอบแค่หนึ่งนาที
อืมคือ
แล้ว
เท่านั้นเลยเหรอเป๊ะเป๊ะ
อันนี้ อันนี้ลืม
เป๊ะ
เลยเหรอ
ลืมเล่าให้ฟังนิดนึงปูเรื่องว่าคือมันไม่ใช่เป็นครูถามเราใช่ปะมันจะเป็นคำถามแบบด้นสดแต่ว่ามันจะมาเป็นยังไง
ใช่ใช่ใช่ คือสมมติว่าเรา log in เข้าไป
อืม
มันก็จะให้เช็คอะกล้องครบพร้อมไหมเสียงได้ไหมอะไรเงี้ยพอเรา test เสร็จเรากดเริ่มคำถามแรกคำถามมันก็จะเหมือนเป็นอาจารย์อัดวิดีโอไว้แล้วก็จะตึ๊ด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 พูดไปเสร็จแล้ววิดีโอมันก็จะปุ๊บตัดจบไปแล้วก็เป็นหน้าเราเราก็ต้องตอบภายในระยะเวลาหนึ่งนาที
คือ
อืม
พอ
เวลานับถอยหลังเลยปะ
นับถอยหลังเลยตรงนั้นเลยแบบห้าเก้าห้าแปดห้าเจ็ด
โอ้โห อื
เออ
พอหมดปุ๊บก็คือมันก็จะ
ม
ระเบิด
มันจะปิดจบไปเลย
โอ้ยน่ากลัวมาก
เออ
เออแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วนี่หัวใจเต้นเร็วประมาณร้อย
เออโคตร intense
โอ้วันนั้นแบบเครียดมากเพราะว่าแบบ
ยี่สิบ
อืม
คือรู้สึกว่าเวลาสัมภาษณ์กับคนมันง่ายกว่าเพราะว่าคนมันไม่ได้แบบหนึ่งนาทีหยุด
อืม เออ
เออ
อะไรเงี้ยเออ่
ใช
คำถามสุดท้ายเหมือนวัดกึ่นแหละ <laughs> เขาบอกว่า compare hair and skin
โห
เปรียบเทียบอ๋อฮะ
ผมและผิวหนัง
ผิวหนังแค่นี้เลยเหรอคำถาม
ทำไมนี่ ทำไมนี่มันคำถาม ielts จังเลย
แค่นี้เลย แต่คือ
แบบติดมาก
ตลกมากเราก็งงว่า
อืม อันเล่นอะไรเนี่ย
คือเขาเขาเข้าใจใช่ไหมว่าเหมือนเราว่าเราเราคือเราเตรียมตัวมาแล้วมันน่าจะถามคำถามที่แบบมีสาระและยากอะ
ต้องการอะไรจากเราเออ อืม
เออ
แต่พอมันเป็นคำถามที่ไม่มีสาระมันยากกว่าเดิมอะ
เออบ้าไปแล้วว่า
คือจะตอบยังไงให้รู้สึกว่าแบบ impress เขาได้
เออ
เออแล้วมีเวลาให้คิดบ้างไหมอะคือมันตัดจบปุ๊บแล้วคือ
เออเออ
มีครึ่งวิเอ้ยไม่ใช่ไม่ครึ่งนาทีครึ่งนาที
เริ่ม ครึ่งนาทีอ่าโอเค
อ่าแต่ก็น้อยมากนะสามสิบวิตอนนั้นก็ตื่นเต้นไปแล้ว
เออ
คือคือตกใจก็หายไปแล้วอะ
สิบห้า เออ
อืมตอบประมาณไหนไปอะ
จำได้ไหมเนี่ย
อันนี้ตลกบอกว่า
ผมกับผิว
อันนึงอะปิดหัวอันนึงอะก็ปิดร่างกายไงต่างไหมล่ะเออ แล้วทีเนี้ยพอ พอมันพูดอะไรจบอะเวลามันเพิ่งผ่านไปแค่สิบวิแล้ว <laughs> คือตอนนั้นเราจำได้ว่าเฮ้ยอีกห้าสิบวิจะตอบอะไรวะเนี่ย
อืม
เออ
ก็เลยคิดว่าฉันเรียน marketing กันเอาหน่อยละกันก็เลยเออแต่ฉันก็รู้สึกนะว่า skincare products อะมันมีมากกว่า hair care products ในตลาด
อื
เออ
มเริ่มเริ่มฟังดูฉลาดมาก
เพราะว่าฉันน่ะ มีประสบการณ์เวลาฉันไปเดินซื้อของฉันรู้สึกว่า skincare มันเยอะแยะไปหมดเลยมันทั้งมีโทนเนอร์มีเซรั่มไอคง eye cream อะไรเงี้ย
อืม
แต่ทำไมสระผมมันก็มีแค่แชมพู conditioner มูสใส่ผมเจลอะไรเงี้ยทำไมมันน้อยจัง
อืม อืม
อืม
มุมมองด้านเป็น marketing มาเฉยเลยอ่ะ
เออ แล้วเวลามันก็เหลือ
อ่า
เออ
เหลืออีกครึ่งนาทีเพราะว่า
อืม
อ่า
คือตอนนั้นตื่นเต้นไงแล้วก็
พูดเร็วใช่
เร็ว
เข้าใจเออ
ไหมอืม
คิดว่าเรามหาลัยต้องการอะไร diversity
อืม
ก็เลยบอกไปว่าเนี่ย คนแต่ละประเทศอะสีผิวมันต่างกันนะ
อืม
แต่มันก็ไม่ได้เป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องมาแบ่งแยกสีผิวแต่ฉันมองว่าคนทุกแบบชาติทุกอะไรมันก็มีผมเหมือนกันหมดอะ
อืม
แล้วมันตัดจบไปเลยอะ
อาจารย์คงแบบ โอ้โหในหนึ่งนาทีนี้มันมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น เชื่อมโยงไป diversity ไป marketing
เออ เอาแต่ฉลาดนะ
ไม่แต่คือคือโอ๊ตอะไม่ให้มันมี
เออ
dead air เลยไง
เออ ใช่ใช่
อืม
แต่เข้าใจปะว่า energy หรือความตื่นเต้นที่มันต้องแบบจะจะ
เออ
อืม
พูดอะไรอะ
เออ
เห็นอ่ะ
คือพอมันเสร็จปุ๊บอันนั้นคำถามสุดท้ายอะก็
เออ
อืม
คือเหงื่อออก
อืม
แล้วแบบก็ต้องปิดลองแล้วโทรหาอาจารย์อะไรวะเนี่ยแล้วก็แบบ
เฮ้ยสุดยอด
อาจารย์แบบได้ยินก็แบบฮะ ฮะแล้วเขาก็แบบหัวเราะนานมากว่าแบบ
อืม
คำถามอะไรวะเนี่ย
เออ
อืมแต่ว่าโอรู้สึกว่าของโอ๊ตดีเพราะอย่างบางคนก็คือได้แบบว่า
เอาไม่เหมือนกันคำถามตรงนี้เออ
ไม่เหมือนคือคำถามทุกคนได้ไม่เหมือนกัน
อืม
มีบางคนบอกว่าถ้ามีเชือกหนึ่งเส้นน่ะขอสามวิธีที่จะใช้เชือกเส้นเนี้ยไปทำอะไรก็ได้
โอ้โห
อืม
นี่มันคำถามเข้า Google
ฆ่าตัวตาย
เออสิ่งแรกที่คิดวันนั้นวันนั้นคุยกับเพื่อนเหมือนกันกินข้าวอยู่เฮ้ยได้คำถามอะไรอ่ะเนี่ยน้องพี่อะได้คำถามเนี้ยมา
อืม
สิ่งแรกที่เขาคิดเลยผูกคอ อันแรก ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเขาถามทำไมแต่อาจจะวัดกึ่นแหละว่าแบบ
เออเออเข้าใจ
อืม
ถ้าสมมติใครแบบ dead air ก็อาจเหมือนแบบว่าไม่มีกึ่นอะ
อืม อืมอย่างน้อยมันต้องพูดอะไร
เออ
เพราะว่าการเป็น
ออกไป
consult บางทีเนาะถ้าเราโดนจี้โดยแบบลูกค้าที่เป็น
อืม
ซีอี
อืม
โอ ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเราจะไปตอบ commit suicide คงไม่ได้
อาจจะตอบว่าต้องดูก่อนว่าเชือกยาวแค่ไหนความหนาเท่าไหร่
เออ
โอ้เอ้ยอันนี้เป็นคำตอบที่ดีมากเลย
อืม
เราเรียนยุวกาชาดมาผูกเงื่อนเป็นสามร้อยห้าสิบห้าแบบค่ะ อยากทำอะไรทำได้ทุกอย่างแค่บอกสเปคเชือกมาสร้างสะพานก็ได้จะต่อลากรถก็ได้เหมือนกันโอเคเพราะฉะนั้นใครที่จะสัมวันนี้คือต้องเตรียมแบบ
คำถามบ้าบอ
เตรียมใจเพราะมันไม่ไม่ไม่รู้อ่ะ
เตรียมเตรียมใจ
อืม
พี่มินว่ามันจะโดนอะไรอ่ะ
เอออันนี้มันเตรียมแต่เรา
ไม่แต่พี่ว่ามันฝึกได้นะ หมายถึงว่าฝึกแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อ่าฝึกการแถ
เพราะว่ามันจะมีคำถามแนวแนวเนี้ยที่แบบไปเข้า
อ่า
Google หรืออะไรเงี้ย เข้าทำงานในบริษัทอะ
อ่า อ่า
เยอะแยะมากมายในอินเทอร์เน็ตเลย
อืม
ก็ลองฝึกตอบให้มันฟังดู logic และเกี่ยวข้องกับ marketing แบบพี่โอ๊ตดู เพราะว่าตอนทนที่ฟังปุ๊บก็แบบ
อืม
ว้าว impress นะ ว่าแบบคิดไวอะ
ไอ้เรื่อง diversity นี่ชอบนะเพราะว่าคิดไม่ถึง
อืม เออ
เออเพราะว่าไม่จริงๆเรื่องเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่โอ๊ต present ได้อย่างคือตอนทำใบสมัครอ่ะ
อืม
อ่า
คือเราก็เป็นเด็ก marketing อะเนาะเราก็รู้สึกว่าทำยังไงเราถึงจะมี
อืม
position ที่ไม่เหมือนคนอื่นหมาย
อืม
อืม
ถึงว่าถ้าคนอื่นเขากระจุกตัวกันเนี้ย
อืม
ฉันจะอยู่ตรงเนี้ย
อืม
อืม
จะได้ไม่เหมือนเขา <laughs> มันจะได้ดูตัวเองน่าจะได้น่า
อืม เด่นอ่า
อื
สนใจเออ
อ่า
ม
เราก็เหมือนเราก็ชูได้แล้วว่าฉันเป็นคน Asian
อืมอืม
อืม
diversity check หนึ่งอะไรเงี้ยเออ
อืม แต่อันนี้ก็เคยได้ยินที่พี่ที่เขาเรียนออกซฟอร์ดเขาแนะนำมาเหมือนกันเนาะว่าคือมหาลัยเวลารับเข้าเรื่อง
อืม
diversity มันเป็นเรื่องที่เขาต้องพิจารณาอย่างหนักมาก
เพราะว่าทำให้แรงมหาลัยเขาดีขึ้น
ใช่
ถูก
<laughs> ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรานะ
เออแต่คือ
เออ
เออ
การที่เรามาจากประเทศกำลังพัฒนา
อ่า
ใช่อันเนี้ยอืม
มันเป็นแต่ข้อได้เปรียบอืมแต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่แบบจบจุฬาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจะติด
เขาได้เปรียบอืม
Imperial ไง
อ่าอ่า
อืมมันก็ยังยากอยู่ดี
ใช่
การแข่งขันมันก็ยังสูงแต่ว่าเราก็มีความได้เปรียบนิดนึงเทียบกับประเทศอื่นหลายๆ
ใช่ ใช่
ใช่ใช่
อืม
ประเทศ
ใช่
เอาจริงๆแล้วตอนที่ไปสัมภาษณ์ที่อื่นนะมีไหมได้ไปสัมภาษณ์ที่อื่นปะ
ไม่มีก็คือที่อื่นก็คือยื่นแล้วก็ รอ
อืม
อืมอ๋อที่นี่เป็นที่แรก
อืม คือโอ๊ตยื่นอันเนี้ยไปเป็นที่แรกยื่นไปเลย
อืม อืม
แล้วมันปิดปีใหม่ไง
เออ
พอเปิดปีใหม่มาโอ๊ตก็ยื่นไปเลยหว่านอีกห้ามหาลัย
อืมอืม
อืม
แล้วบางมหาลัยเขาก็ตอบรับเรามาแล้วอะ
อืมอืม
แล้ว Imperial คือเพิ่งเรียกสัมภาษณ์
อ๋อแล้วที่อื่นปกติมันมีสัมภาษณ์ไหมไม่มีใช่ไหมอ๋
ก็คือที่อื่นมันไม่ได้สัมไง อ่า
ไม่มี คือตอนนั้นเครียดมากเป็นเป็นสามเดือนที่แบบเช็คเมลทุกวันว่า
อ
อืม
เมื่อไหร่
อืม
คือได้ไม่ได้ได้ไม่ได้จะเรียกสัมภาษณ์ไหมคือ
เออ กี่เดือนนะกว่าจะรู้ผล
process มันทั้งหมดสามเดือน
ลุ้นอยู่สามเดือน
เป็นสามเดือนที่แบบทรมานเนาะ
คือวันที่ได้อีเมลแบบ invitation ไปสัมภาษณ์อะ
อืม
เออ
อยู่บน บี ที เอส แล้วกรี๊ดกับเพื่อนว่าแบบเขาเรียกสัมภาษณ์แล้ว
อืม
เออ
เพราะไปรู้มาว่าเหมือนเขาตัดคนออกเหลือแค่แบบ
เออ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ
ว้าวจาก
้
จากทั้งหมดใช่คนก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องสนใจฉันแล้วล่ะอะไรเงี้ยแล้วยังไงต่อคือมันจะเอาออกเยอะไหมก็เหมือนเขาบอกว่าเหมือนไปถามรุ่นพี่มามันก็คือเอาออกไปอีกครึ่ง
essay ที่เราเขียนไปใช่ไหม อืม อืม
อ
หนึ่ง
ว้าว
ืม
ก็เลยรู้สึกว่ามันก็ห้าสิบห้าสิบแต่โอกาสมันยังเยอะกว่าตอนยื่นไงพี่มิ
เออเออ
อืม
นเพราะว่าเราก็คิดว่าถ้าฉันไม่ได้โง่เกินไปเขาก็คงรับแหละอะไรเงี้ยเออ
อืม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 
อ่ะงั้นเดี๋ยวคลิปต่อไปจะให้พี่โอ๊ตมารีวิวโดยละเอียดเลยว่าแล้วพอมาเรียนจริงมันเป็นยังไงไอ้มหาลัย top rank อันดับต้นของโลกมันต่างจากที่ไทยไหมแล้วการเรียนการสอนเขาเป็นยังไงยากง่ายแค่ไหนสนุกแค่ไหนได้ประโยชน์แค่ไหนมาติดตามในคลิปหน้านะคะ
เย่
เย้